สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราก็เตรียมตัวไปเที่ยวแล้วนะคะ ไปเที่ยวหิมะกัน กินขนมปัง ขนมปังแล้วก็มีวิตามิน วิตามินดี แล้วก็น้ำมันตับปลานะคะ กินก่อนไปเที่ยวนะคะ ขับรถไปประมาณสองชั่วโมง เกลือได้ อืมง่ายๆนะคะ เดินทางไกล เรามีห่อข้าวเหนียวแล้วก็ มีไก่ไปด้วยนะคะ กำลังออกเดินทางนะคะ เราต้องย้ายรถนะคะ ตอนนี้ย้ายรถเอาของขึ้นรถคันมาตินนะคะ
สุดยอด
เฮ้ยสุดยอดมากเป๊ะเลย นัดเวลาเก้าโมง
อย่างนี้แหละ
ครึ่งนะคะ
แม่ลูกโสแม่ลูกอ่อนเนี่ย
เออ แม่ลูก แม่ลูกอ่อนได้สุดยอดนะคะ นัดกันเป๊ะเป๊ะเลยมาเจอกันพอดี
Men det er denne filmen skal sitte på igjen!
เนี่ย
Hey, det var isbit! Jeg tiger
ไอ้ก็ยังเรียกของ
isbit!
Yes.
Yay! Mamma, jeg har tiger. Mamma? Vet du hva jeg har? Det er her. Jeg har tiger isbit!
In i bilen. Tenk det fjeset mitt. Hva jeg gjør? เต็มขั้นรถ ไปอยู่นั่นคือรถ ขึ้นรถ ไปพร้อมพร้อมเดินทาง ตรงนี้เราพร้อมแล้วนะคะเวลา
Vil du se hvordan mine ser ut?
เก้าโมงสี่สิบห้านาที
Eh.
สองหนุ่ม
Vil du se hvordan mine ser ut?
แม่ลูกอ่อนนะคะ แม่ลูกอ่อนกับสองหนุ่ม เดี๋ยวเราไปเดิน
Mine går
ไปเล่นหิมะกันค่ะ
really.
Jeg sendte melding til Tadas.
Ja, det er det. เห็นบ่คนเมารถ
Ti sekunder!
โอเค ja. ตอนนี้เรามาจุดจุดหยุดพักหน่อยนิดนะ เพราะว่าโยเนสเมารถนะคะ โยเนสเมารถ หยุดพักนิดหน่อย ไม่มีรถเลย มีรถคันเดียว เมารถ โยเนสเมารถ โอ้
Men jeg klarer ikke gå på tilbake og
นี่เรามาถึงจุดพักนะคะพักพัก
Det er is.
Mamma glemmer gi til deg den. Hver gang du sitter. Bilen.
อ่า Ich bin sjuk. Det er for sent nu. Anna. Sånn. ปะ
Ja, jeg ser nå, nå er jeg klar.
<laughs> Vil du gå og se først litt? Ja. Først bare is. Is først.